อัพรูปก่อนเรียนซะหน่อย เหนื่อยจะแย่หนังสือที่ต้องใช้เรียน อะไรนะอ๋อต้องใช้ด้วยเหรอพอดีว่าฉันมีเจ้านี้โน้ตบุ๊กสุดไฮโซ Apple คุณครูยังใช้เลย แล้วทำไมฉันถึงต้องแบกของหนักมาด้วยอ่ะ เฮ้ย Apple นี่เจอเชิดซะจริงๆเลย ปิ๊งแล้ว เจ้าขยะมาทางนี้เลย มาแล้วโน้ตบุ๊ก Apple เก๋ๆแต่ดูท่าจะใช้งานไม่ได้อะ <laughs> ใหญ่บ้าเดี๋ยวนี้ โพสรูปได้ไหมล่ะรูปนี้ฉันถ่ายที่พัทยาเลยนะยะ อ๋อได้สิแค่เอานี่มาแปะก็เรียบร้อย พัทยาฉันก็เคยไป ธรรมดาธรรมดา แล้ว YouTube ล่ะเล่นได้มะ ช่องรัฐฐานด้วยนะจ๊ะเธอจะทำยังไงล่ะฮะจินเนีย ออกไป นี่ถ่ายทอดสดชีวิตขู่วันเพ็ญใจร้าย <gasps> ไม่อยากจะเชื่อ สมจริงสุดๆเลย และตอนนี้คือตอนที่คุณครู จะต้องอาบช็อกโกแลต เหรอเกิดอะไรขึ้นทำอะไรของเธอนักเรียนเคส โน้ตบุ๊กเธอนี่เลิศกว่าฉันอีกอะ เรื่องนี้สนุกเป็นบ้า ดูทั้งวันก็ไม่เบื่อ <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะชุดสวยปังต้องร้านนี้เท่านั้น เลือกที่ชอบได้เลย สวยหมดทุกชุดเลยนะเนี่ย งั้นลองดูนี่ไหมคะ แพงสุดในร้าน สวยเลิศเป๊ะปังอลังเวอร์ สวยหรูหมาเห่า เดี๋ยว100 ล้านมีอยู่20อะมีแค่นั้นก็ไม่ยอมบอก ตั้งแต่แรก ทำงานไปซะ อันนี้เพื่อจะมีตังค์ไว้ซื้อชุดใหม่นะ เอ้ยต้องขยันสินะปัดฝุ่นปัดกวาดเช็ดถูตรงนี้ด้วย โอเคหรือยังคะใช่ได้ อ่ะอันนี้อีกข้าง อ่ะเอาไป ฉันมาแล้ว ไม่ได้แอมหรอก เฮ้อนั่นมันของฉันนะ จะเหมาให้หมดเกลี้ยงเลยเอาอันนั้นด้วยอันนี้ด้วยอันนั้นด้วยนะจ๊ะเอาหุ่นไปด้วยนะพอดีรวยมากโถเคสเสียใจด้วยนะเธอตายตายนึกว่าฝันไปจับไปเลยค่ะคุณผู้หญิงขอบใจนะจ๊ะ Goodbye ทำงานต่อไปเซ ปาร์ตี้ไฮโซ เอาไปเลย1,000,000เปิดประตูจ้ะ เย้ยตกใจเชิญเลยครับลูกพี่ เสร็จละ เยี่ยม คุณกาดฉันขอเข้าปาร์ตี้ไฮโซอีกสักคนได้ไหมคะ ไม่ได้ ปิ๊งปอง นี่เจ้าขยะไปทางนี้สิ มันมีอะไรแปลกๆอะ ถังขยะเดินได้แล้ว เหม็นหน่อยแต่ก็พอทนนะ เจอแล้วเย้คุณกาดอยู่นั่นไง โอ้โห พอดีเลยนี่ถังขยะ สภาพฉันพังไม่เหลือชิ้นดี พี่ลอง ปาร์ตี้ สนุกกันเชียวอ่ะรวมตัวสาว popular โอ้ยเต็มที่เลยนะจ๊ะทุกคนน้ำส้ม <laughs> ซูซ่าถึงใจสาวโสดอย่างพวกเราเลยอ่ะ ปุ่มเซอร์ไพรส์กดลงไปแบบนี้เลยนะจ๊ะ เลือกโหมดปาร์ตี้ ว้าวเบ็ตตี้เหรอตรงนี้มันสำหรับสาวไฮโซเท่านั้นนะยะให้ตายสิ เค้กพังทลายทั้งชุดทั้งเค้กพังไปได้ มันจบเหตุแล้วอะ ไม่นะ ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ10 นาทีผ่านไป ใส่ไฟฉายลงไปในกระเป๋าเลย เน่สวยเลิศกว่าดิสโก้บอลซะอีก ขอบใจนะจ๊ะเพื่อนมาสนุกกันเลยทุกคน หวัดดีวันนี้เราจะมาเรียนทำอาหารกันนะจ๊ะพร้อมหรือยังน่าสนุกจังเลยค่ะแน่นอนสนุกมากรับประกันเลย อย่างฉันไม่ต้องเรียนก็ได้อยู่แล้วล่ะสมูทตี้ของโปรดมาเสิร์ฟแล้วครับโดนัทด้วยฮะ เชฟกระทะเหล็กทำเองกับมือเลยนะจ๊ะ ฮะกองนิดเดียวเองรับรองเลยว่าถ้าใครได้กินถึงกับต้องร้องโคชีวิต จากนั้นก็ย่างด้วยไฟแรงๆ แล้วโรยด้วยทองคำนะจ๊ะปังมากอะ เสิร์ฟได้แล้วครับทำได้ดีมากหอมหอมเลยอะ เรียบร้อยพิซซ่าฉันต้องเสร็จก่อนเพื่อนแน่นอน โถ่ยได้ รับนะ คือต้องย่างยังไงล่ะเนี่ยไม่ได้ทำอาหารมาเป็นชาติแล้วลืมไปหมดแล้วเนี่ย ลาปากฉันละ สูตรนี้พิเศษมากต้นตำรับมาจากเบลเยียมเลยอ่ะ เหรอ ไม่ เธอเนี่ยตลกดีนะจ๊ะเฮลลี่ไม่น่าได้คะแนนไปนะลูก หวัดดีจ้าแดน เคยเห็นสาวสวยสุดแซ่บไหม แถมยังมีความสามารถอีกเพียบเลย เจ๋ง เฮ้อแบบนี้ฉันก็ทำได้ รอดูได้เลย เฮ้อถึงจะไม่สวยหรูแต่ก็ <gasps> ไม่นะฉีกไปหมดเลย จริงด้วย ขอบใจ ปอมปอมของฉันพร้อมจะดูโชว์แล้วยังอ่ะ ใส่ผ้าคีริ้วมาเลยเนี่ยดูนะเดี๋ยวจะโชว์กายกรรมให้ดูเองปะโจ อย่ามาใกล้ฉันดีกว่านะโทษที โอ้ โช เงาเบตตี้สบายดีหรือเปล่า หลีกทางหน่อยสิพอดีจะเอาขนมมาเติมอ่ะ <gasps> ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะนั่นน่ะโอ้ย เธอนี่มันสุดยอดอ่ะอิจฉา รู้แล้ว รองเท้าที่มีหมากฝรั่งติดอยู่ ต้องแบบนี้สิ <laughs> เด็ดดวงอ่ะ ลุยหอ เซลฟี่เสร็จเดี๋ยวจะไลฟ์สดโชว์เลยนะคะ ฟินมากเวอร์ ลองชิมดูไหมคะพ่อหนุ่ม เดี๋ยวเธอจะขำไม่ออก ลุยต่อแล้วนะ ฮะ มาตื้อเลย ปี๊บปี๊บ รถเข็นขนมเสร็จฉันละโอ้โห ถึงเวลาจีบหนุ่มหล่อแล้ว เน่เน่ ดูชุดใหม่ของฉันสิ ทำมาจากช็อกโกแลตแบบที่เธอชอบเลยไง โอ้โห โดนใจเพ่เราไปเดทกันมาไม่นะไม่ การเลิกเล่นตลกสักที บ้าไปแล้วหรือไงอะ โรงภาพยนตร์ ฉันมี3 บาทพอไหมคะ มันก็คงจะได้นะตั๋วใบเดียวอะดูให้สนุกนะ เย้ได้ดูแล้ว <laughs> ตั๋วหมดพอดีค่ะ โทษดีขายเกลี้ยงแล้วล่ะ เฮ้ยฉันรับไม่ได้ ตื่นเต้นจะได้ดูออปป้าแล้วตั๋วอยู่นี่จ้า เชิญเลยครับ ใหญ่นั่นกล้ามาหยามหน้าฉันได้ยังไงอ่ะอีกาจัดการให้ฉันบัดเดียวแน่ ถ้านายช่วยคุณหนูจะจัดให้อย่างงามเลย โอเคตกลง ทุกคนไฟไหม้ มาเลยครับคุณหนู ที่นั่งสำหรับ VIP ข้าเจ้าโอ้ยเข้าใจนะ ใหญ่นั่นจะไม่รู้อีโหนอีเหน่เอาหลอดออกไปซะไป มาให้จับซะดีๆยายตัวแสบ ให้ใส่แว่นหน่อยจ้า เป๊ะเวอร์ มาจับได้แล้วยายแว่น แต่บ้านนั่นทำจริงๆเลยสนุกต่อเลยนะ นักเรียนรู้ไหมว่า2 หาร 1เท่ากับเท่าไหร่ เอาอันนี้ไปหารแบบนี้น่าเบื่อ นี่เคลียร์ให้ฉันหน่อยสิ ฉันละเบื่อจะแย่อยู่ละ โต๊ะสีชมพูครับ แบบนี้สิถึงจะเข้ากับฉันน่ะแล้วก็ขนม เอาอันนู้นมาอีกเอามาอีกเยอะๆเลย เป็นไงอยากเรียนแล้วหรือยังอะ ฮะเดี๋ยวนะใครแอบกินอะไรอะเธอต้องรีบทำให้เสร็จเดี๋ยวนี้เลย ให้ตายสิก็ได้เฮ้ยสวย เห็นคำตอบแวบๆของยายเคลลี่ จัดการตามคำสั่ง ทำแบบนี้ได้ยังไงอะ ปากกาเหมือนหมด เอาแท่งใหม่มาเปลี่ยนด่วนเลย รับทราบปฏิบัติการค้นหาปากกาในกระเป๋าคนอื่นเริ่มได้ <laughs> เปลี่ยนชื่อซะแค่นี้ก็เรียบร้อย เฮ้ยไม่ไหวแล้ว ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง เคลลี่นักเรียนดีเด่นที่ฉันจะต้องปกป้อง เฮ้ ฉันมาแล้ว เดี๋ยวเจอดีทำจนกว่าจะได้เต็มร้อย เข้าใจไหม ขอบคุณค่ะคุณครู วิชาเคมีวิชาโปรดของชาวเด็กเนิร์ด แต่ฝันร้ายของเทรซี่ ใส่สารส้มลงไป ฟองสู้ซ่าเลยอะ <laughs> ของฉันก็มีฟองเหมือนกันนะ <laughs> Cheers จ้ะ <gasps> ฉีดกันอีกแล้วคู่รักเราเนี่ยแสน perfect จังเลยนะ ใช่ฉันก็คิดงั้นเหมือนกันเนอะ หน่อยทางนี้
ไง เรียกใช้เหรอมาบริการเหรอ
ถูกต้อง
โอ้ หอมหอม เลือกเอาได้เลยสวยทุกแบบอะ
เดี๋ยว จะเอานั่นมาทำไมอะ
โอ้ย ผิดฝั่งเลือกได้เลยตามสบายนะจ๊ะ
นี่สิค่อยชื่นใจหน่อย สีแดงดูท่าจะแรงนะเนี่ย
ขอบใจที่ใช้บริการนะ
ถึงเวลาดาวร้ายออกโรงซะแล้ว รอดูแทบไม่ไหวแล้ว เรียบร้อย เอ๊ะทำไมแปลกๆมันจะระเบิดแล้ว อ้าว นี่มันเสียงตดมหัศจรรย์นี่นาในที่สุดแล้วก็ทำเสียงตดได้เองอะ เฮ้ยเดี๋ยวฉันขอลองบ้าง คอยดูนะจ๊ะเทลงไปให้หมดเลย ไม่ เกรียมไปเลยหนึ่งหน้าดำไปหมดแล้ว รอบหน้าขอแก้ตัว <laughs> สนุกสุดเหวี่ยงกันเลยใช่ไหม มาชมเบื้องหลังกันเลย ดีใจที่ชอบกันนะอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกริ่งเพื่อรอชมคลิปใหม่ๆคอมเมนต์ฉากที่ชอบด้วยก็ดีนะ เจอกันครั้งหน้าบาย <laughs>